ต้องมีหนี้เดิม ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้อ๋อแล้วเอามาจากไหนในตัวบทไม่มีก็มันใช้คำว่า ผูกพันตนกับเจ้าหนี้เพื่อชำระหนี้แทนลูกหนี้แสดงว่าก่อนที่จะมีสัญญาค้ำประกันฉบับนี้ มันต้องมีสัญญาที่เราเรียกว่า สัญญาอันเป็นมูลหนี้ประธานอยู่ก่อน เพราะฉะนั้นจะมีการค้ำประกันไม่ได้ถ้าไม่มีสัญญาที่เรียกว่าสัญญาซึ่งเป็นมูลหนี้ประธาน หรือเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีการค้ำประกันได้ก็ต่อเมื่อ มีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้วงเล็บซึ่งเป็นมูลหนี้ประธานอยู่ก่อน คำถามต่อมา อ๋อ แล้วหนี้นั้นมันมันเกิดจาก สัญญา แต่มันเกิดจากละเมิดได้ไหมอ่า เกิดจากสัญญาไม่มีปัญหาเพราะกฎหมายใช้คำว่าเจ้าหนี้กับลูกหนี้มันมีเจ้าหนี้กับลูกหนี้อยู่ก่อนแล้วมันมีสัญญาที่เรียกว่ามูลหนี้ประธานอยู่แล้ว แล้วมูลหนี้ละเมิดล่ะ ในกรณีของมูลหนี้ละเมิดนั้นศาลฎีกาก็วางหลักไว้ว่า หนี้ที่เป็นมูลหนี้ประธานนั้น จะเกิดจากสัญญา หรือเกิดจาก มูลหนี้ละเมิดก็ได้ เพราะฉะนั้น หนี้ระหว่างเจ้าหนี้ กับลูกหนี้นะครับ ที่ เราดูชาร์ตกันก็คือในส่วนของมูลหนี้ประธานตรงนี้นะครับอย่างเงี้ย มันมีมูลหนี้เดิมอยู่ หนี้ระหว่างผู้ค้ำประกันกับเจ้าหนี้เขาเรียกว่า หนี้อุปกรณ์ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีมูลหนี้ที่เรียกว่ามูลหนี้ประธาน นะคือไม่มีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เดิมอยู่นั้น จะมีการทำสัญญาที่เราเรียกว่าสัญญาค้ำประกัน อย่างเงี้ย ไม่ได้ เอาถ้ามีอ่ะ ถ้ามันทำขึ้นยังไงมันก็บังคับกันไม่ได้ ผู้ที่ลงชื่อเป็นผู้ค้ำประกัน ในสัญญาดังกล่าวก็ไม่ต้องรับผิด ทำไมไม่ต้องรับผิดล่ะ แล้วบอกมันไม่มีมูลหนี้ประธาน ไม่มีเจ้าหนี้ไม่มีลูกหนี้เดิมอยู่แล้วคุณบอกว่า คุณได้ทำสัญญาค้ำประกันกันขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับไม่มีสัญญาค้ำประกันไม่มีการประกันหนี้เพราะมันไม่มีหนี้ที่จะให้ประกัน เพราะฉะนั้นผู้ค้ำประกันตามสัญญาแบบนั้นจึงไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย นะ จึงไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย จำเลยนะครับจำเลยไปเช่าโฉนด ที่ดินของโจทก์ นะของจอจานก็เออมันก็เดี๋ยวก็จะยากเอาใหม่ใหม่ลอลิงนะครับไปเช่าโฉนดที่ดินของจอจาน เพื่อจะนำโฉนดที่ดินนั้นมาเป็นหลักประกันในการยื่นคำร้องประกันตัวหรือว่าภาษาวิทยาบอกว่าร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวกอไก่ซึ่งเป็นญาติของลอลิง นะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาคดีหนึ่ง ทีนี้ข้อตกลงระหว่างจอจานกับลอลิง ก็คือจอจานเจ้าของโฉนดนั้นเขามีความประสงค์จะ เรียกเงินนะค่าตอบแทน ดังกล่าว แต่วิธีการของเขาก็คือเขา ให้ลอลิง ทำสัญญากู้ ว่าเขากู้เงินไปจากจอจานจำนวนเท่านั้นเท่านี้เท่ากับค่าเช่านั่นแหละ และก็มี เพื่อนของลอลิง นะครับเข้ามาทำสัญญาค้ำประกัน สัญญากู้ของลอลิงที่ทำไว้กับจอจานด้วยเข้าใจไหมตรงนี้เราเข้าใจไหม นะหลังจากนั้นนะครับ เมื่อลอลิงเข้ามาได้ชำระเงิน ค่าเช่าโฉนดที่ดิน ที่เอาไปประกันตัวไอ้กอไก่ญาติของลอลิงนั้น จอจานเขาก็นำสัญญากู้ที่ลอลิงทำไว้ที่ลอลิงให้ไว้กับจอจานและก็สัญญาค้ำประกัน มาฟ้องลอลิง กับผู้ค้ำประกันให้รับผิดตามกฎหมาย นะครับให้รับผิดตามกฎหมาย ในกรณีนี้ ประเด็นคำถามก็คือ ไอ้ สัญญา ดังกล่าวนั้น นะที่ เป็นสัญญาที่โจทก์กล่าวอ้างว่าเป็นสัญญาค้ำประกัน มันจะใช้บังคับกันได้หรือไม่ ตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกร้อยแปดสิบค้ำประกันคือสัญญาซึ่งบุคคลภายนอกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ค้ำประกันมาชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้น ผูกพันตนต่อเจ้าหนี้คือทำสัญญากับเจ้าหนี้ ตามตัวอย่างเราจะเห็นว่า เอาดูตัวสัญญาก่อนมันมีสัญญากู้ไหมมี เป็นสัญญากู้ระหว่างจอจานกับลอลิง เป็นมูลหนี้ประธาน และมีการทำสัญญาค้ำประกัน โดยบุคคลภายนอกซึ่งเป็นเพื่อนของลอลิง เพราะเขาไม่ใช่ตัวลูกหนี้หรือว่าตัวเจ้าหนี้ในมูลหนี้ตามสัญญากู้เขาก็ย่อมเป็นบุคคลภายนอก เขามาทำสัญญากับจอจานก็แสดงว่ามาผูกพันกับเจ้าหนี้นะครับ อย่างนี้ ในกรณีนี้ถือว่าเป็น เป็นการค้ำประกันตามความหมายของมาตราหกร้อยแปดสิบหรือไม่นะครับ การประกันตัวผู้ต้องหานะครับเราจะเห็นว่าการประกันตัวผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยในคดีอาญา นะถ้าหากว่าเราพิจารณาสัญญาดังกล่าวนั้น เราจะเห็นว่าการ ประกันดังกล่าวนั้นมันไม่มีมูลหนี้ประธานนะครับเนี่ยคุณดูตัวอย่างตรงนี้นะ นายแดงเป็นผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอาญาถ้าต้องการให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนายแดงต้องหานายประกันมาทำสัญญาประกันตัว นายแดงที่ทำไว้กับศาลนะโดยบอกว่าจะนำตัวนายแดงนั้นมาศาลทุกนัดถ้านายแดงหลบหนีจะยินยอมให้ศาลปรับเงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ นะถ้านายแดงหลบหนีนายประกันก็ผิดสัญญานะก็ต้องถูกปรับตามที่ตกลงไว้ในสัญญาเนี่ยอย่างเงี้ย นะ ทีนี้ในส่วนของนายประกันถ้าก็ไม่ชำระค่าปรับให้กับศาลศาลก็สามารถออกหมายบังคับนำยึดทรัพย์สินของนายประกันขายทอดตลาดได้นะครับโดย โดยไม่ต้องมาฟ้องคดีเป็นคดีแพ่ง อ่า อันนี้คือหลักในเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหา นะครับ อ่า นี่คือหลักในเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาทีนี้ครับ เราจะเห็นว่าตามตัวอย่างของเรานะอันนี้นี่นี่คุณต้องเข้าใจเลยนะ การประกันตัวผู้ต้องหาในคดีอาญา นะครับการประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญานี่คือนำบุคคลไปประกันตัวผู้ต้องหา และบุคคลที่ประกันตัวผู้ต้องหาส่วนใหญ่เขาก็นำหลักทรัพย์ไปถูกไหมอ่ะอ่าทีนี้ลักษณะของการประกันเนี่ยก็แสดงว่าผู้ที่ไปเป็นผู้ประกันตัวผู้ต้องหานั้นเป็นการทำสัญญากับศาลว่าจะนำตัวผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยมาศาลทุกๆครั้ง ที่มีการนัดหมายกับศาล ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถนำตัวจำเลยนำตัวผู้ต้องหามาศาลได้ในนัดหนึ่งนัดใดนั้นศาลก็ปรับเขาไปเลยปรับไปเลยหนึ่งล้านบาทหนึ่งแสนบาทถ้าศาลอยากจะปรับทีนี้พอเขาไม่สามารถนำตัวจำเลยมาศาลได้ศาลก็ปรับจริงกันเลย ประเด็นมันก็คือนะศาลสามารถที่จะนำยึด นะบังคับคดียึดเอาทรัพย์สินของไอ้นายประกันเนี่ยมาขายทอดตลาดได้โดยที่ไม่ต้องไปดำเนินคดีในอ่าเป็นการฟ้องคดีแล้วไปเป็นเจ้าหนี้ตามความพิพากษาไปออกคำบังคับนำหมายบังคับไปบังคับยึดทรัพย์ของนายประกันไม่ต้อง หลักการก็คือศาลสามารถนำยึดทรัพย์สินของนายประกันแล้วก็มามาขายทอดตลาดเลย ชำระเงินค่าที่ได้ประกันไว้กับศาลได้เลยไม่ต้องฟ้องศาล นะครับโดยที่ไม่ต้องฟ้องศาล เราจะเห็นว่า นะพอเราได้หลักแบบนี้นะครับเราย้อนกลับไปดูตัวอย่างเราอีกครั้งหนึ่ง นะ ตัวอย่างของเรานั้นมันชัดเจนอยู่ว่า ในประเด็นนี้ ในประเด็นนี้มันเป็นเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาเหมือนกัน แต่มันคนละกรณีมันไม่ใช่เรื่องระหว่างศาลกับนายประกัน แต่มันเป็นเรื่องระหว่างเจ้าของโฉนดที่ดิน ที่ไปประเมินราคาที่ดินตามโฉนดมาแล้วก็ เอาพูดง่ายๆว่าหากินกับ โรงกับศาล คนกลุ่มนี้เขาจะไปเขาจะมีโฉนดหลายๆใบแล้วก็ไปทำประเมินราคามาเรียบร้อยว่าที่ดินตามโฉนดเนี่ยมีมูลค่ามีราคาเท่าเท่าไหร่ตามราคาประเมิน เขาก็มาทำไว้แล้วก็ไปนั่ง โรงพักสถานีตำรวจไปนั่งสำนักงานอัยการ ไปนั่งอยู่ที่โรงที่ศาลนะไปเราจะเห็นว่าพวกนี้เยอะ พอเขาเห็น ลูกค้าใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็คือเวลาต้องคดีคนทุกคนก็ไม่ได้เตรียมตัวจะเป็นผู้ต้องหาจะตกเป็นจำเลยไม่มีใครเตรียมตัวหรอกในคดีอาญาถูกไหม ทีนี้การที่สมมตินะภรรยาถูกจับสามีถูกจับลูกถูกจับอย่างนี้พ่อแม่ภรรยาสามีเขาก็ไม่ไม่มีเงินก้อน หรือมีแต่ก็ไม่อยากนำเงินก้อนไปไปแปะศาลไว้ เป็นเงินนิ่งเราไม่สามารถเบิกมาใช้จ่ายได้ อย่างเงี้ยเรามีแต่ทรัพย์สินมีบ้านมีที่ดิน แต่ไม่มีใครหรอกครับที่จะประเมินทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ล่วงหน้า เพื่อเตรียมตัวไว้ประกันตัวสามีประกันตัวภรรยาประกันตัวลูก ไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่องเป็นโอกาสของคนกลุ่มนี้นะครับที่เขาเรียกว่านายประกันรับจ้างนี่แหละ ไปหากินกับโรงกับศาลหากินกับสถานีตำรวจแน่นอนครับพวกนี้มันก็ต้องรู้จักกับพวกเจ้าหน้าที่ ของศาลรู้จักเจ้าหน้าที่รู้จักตำรวจรู้จักเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการอยู่แล้วมีความสนิทชิดเชื่อกัน พอเขานำคดีไปฟ้องพอตำรวจนำผู้ต้องหาไปศาลแน่นอนมันต้องยื่นประกันตัว ไอ้การยื่นประกันตัวเนี่ย มันมีความจำเป็นในเมื่อมีคนมาเสนอว่า แฟนของคุณโดนข้อหายาเสพติดแฟนของคุณโดนข้อหา ฆ่าคนตายโทษประหารชีวิต มันต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวเป็นแสน เขาก็ไม่มีวิธีทางอื่นเราจะโดนจับสามโมงอย่างเงี้ย เราจะไปวิ่งเต้นนำโฉนดที่ดินที่บ้านไปประเมินต่อสำนักงานที่ดินมันเป็นไปไม่ได้ มันเลยเป็นโอกาสของคนกลุ่มนี้ ในตัวอย่างของเราก็เช่นเดียวกันไอ้ตัวโจทก์นี่แหละ เขาเป็นคนที่ เอาโฉนดออกมาให้คนอื่นเช่า นะสมมุติว่าประกันตัวผู้ต้องหาครับ โฉนดของเขาหนึ่งใบประกันตัวผู้ต้องหาในวงเงิน หนึ่งแสนอย่างเงี้ย เขาคิดดอกเบี้ยเลย เขาคิดดอกเบี้ยเลยอ่า สี่หมื่น ไม่ใช่คิดดอกเบี้ยคิดค่าเช่า ผมไม่เช่าสี่หมื่นหรือว่าผมไม่เช่าห้าพันอย่างเงี้ยแล้วแต่นะแล้วแต่ข้อตกลง ทีนี้ถ้าประกันตัวอยู่หนึ่งเดือนเขาก็ได้ได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท ค่าเช่าสี่หมื่นบาทสี่พันบาทห้าพันบาทอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตกลงกัน ผ่านไปสองเดือนเขาก็ได้สามเดือนเขาก็ได้ถูกไหมอ่าอย่างเงี้ย ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันมีการประกันตัวในคดีอาญาเวลาประกันตัวมันใช้ระยะเวลาหลายเดือน มันก็ได้ค่าเช่าอยู่ เคสของเราคือลอลิงคนที่ไปเช่าโฉนดมา เขาไม่มีความสามารถที่จะชำระค่าเช่าตามที่เขาตกลงกับตัวจอจานได้ จอจานก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วจอจานจึงให้ลอลิงนั้นทำสัญญาปากเปล่านี้สัญญาล้มนี้ คือสัญญากู้ระหว่างจอจานกับลอลิง ในความเป็นจริงนั้นสัญญากู้ฉบับนี้จอจานที่ลงชื่อเป็นเจ้าหนี้ไม่เคยที่จะส่งมอบเงินตามที่ระบุไว้ในสัญญากู้ ให้กับลอลิง แถมจอจานยังให้เพื่อนยังให้ญาติพี่น้องโหติกาของลอลิงนั้นมาทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ ของลอลิงในสัญญากู้ที่ทำไว้กับโจทก์ด้วยซ้ำไป นะครับ ในกรณีดังกล่าวเนี่ย สัญญากู้สมบูรณ์หรือไม่สัญญาค้ำประกันจะใช้บังคับได้หรือไม่ มันมีมูลหนี้ประธานแล้ว หรือยัง หรือยังไม่มีมูลหนี้ประธานเราเราเราคำถามเหล่านี้ประเด็นเหล่านี้มันก็พรั่งพรูเข้ามาในสมองของเราว่าเอ้ย ตกลงสัญญากู้ระหว่างลอลิงกับจอจาน เป็นสัญญากู้ใช้บังคับกันได้หรือไม่ เกิดขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าใช้บังคับได้เกิดขึ้นแล้วก็แสดงว่าสามารถทำสัญญาค้ำประกันได้เพราะมันมี มูลหนี้ที่เราเรียกว่ามูลหนี้ประธานอยู่แล้ว บุคคลภายนอกมาผูกพันตนกับเจ้าหนี้เพื่ออะไรเพื่อชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ มาตราหกร้อยแปดสิบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็เขียนไว้ชัดเจนว่ามันต้องมีตัวลูกหนี้มันต้องมีตัวเจ้าหนี้อยู่ก่อนแล้ว เป็นมูลหนี้ประธาน แต่ในกรณีของลอลิงกับจอจานลอลิงไปเช่าโฉนด จอจานรู้ว่าลอลิงอาจจะ ไม่ชำระคืนจึงให้ทำสัญญากู้ไว้ แถมยังให้ญาติของลอลิง ทำสัญญาค้ำประกันไว้อีกต่างหาก เมื่อลอลิงผิดนัดไม่ชำระหนี้ตามสัญญากู้เจ้าหนี้จะบังคับเอากับผู้ค้ำประกันได้หรือไม่นี่คือประเด็น ไอ้จอจานจะบังคับตามสัญญาค้ำประกันได้ไหม เราจะเห็นว่าในขณะทำสัญญา นะในขณะทำสัญญาประกันตัวผู้ต้องหา ถามว่าตอนนั้นนะ ตอนที่ลอลิงเอาโฉนดไปเป็นหลักทรัพย์ประกันตัวผู้ต้องหาญาติไอ้กอไก่อะญาติของลอลิงอะ ถามว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น หรือยัง กับเจ้าหนี้กับจอจานนะ เราจะเห็นว่าในประเด็นดังกล่าวนั้นนะครับมันยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับจอจาน กับตัวไอ้เจ้าของโฉนดนะครับ นะ เพราะฉะนั้น มันยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น อย่างนี้ เราจะเห็นว่ามันจึง ไม่มีมูลหนี้เดิม ระหว่าง โจทก์ กับลอลิง เมื่อมันไม่มีมูลหนี้เดิม นะ ไอ้จอจานเจ้าหนี้ลอลิงลูกหนี้เขาจะมาตกลงกันแปลง หนี้ ให้เป็นสัญญากู้ อย่างเงี้ยได้ไหม จอจาน กับลอลิงเนี่ยจริงๆอ่ะเขาทำสัญญาเรียกว่าสัญญาเช่าเช่าอะไรเช่าโฉนดที่ดินเอาไปทำไมเอาไปประกันตัวผู้ต้องหาครับ ตอนที่เขา เอาโฉนดไปประกันตัวผู้ต้องหายังไม่มีการฝ่าฝืนอะไรทั้งสิ้น ความเสียหายอันเกิดจากสัญญาเช่ามันยังไม่มี การที่จอจานเจ้าหนี้บังคับให้ลอลิงลูกหนี้ทำสัญญากู้ ภาษากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่คุณไม่เรียนทีนะ ในวิชาหนี้ นะ วิชาหนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการแปลงหนี้ใหม่ การแปลงหนี้ใหม่ แต่สาระสำคัญของการแปลงหนี้ใหม่เนี่ยคุณแปลงหนี้ใหม่ได้ครับไม่มีปัญหา แต่มี เงื่อนไขมีข้อแม้อยู่ว่าคุณต้องมีมูลหนี้เดิมอยู่ก่อน คุณต้องมีมูลหนี้เดิมอยู่ก่อนคุณจึงไปบิดไปเปลี่ยนไปแปลง ถ้าตราบใดก็ตามคุณไม่มีมูลหนี้เดิมคุณบอกว่าคุณจะไปบิดไปเปลี่ยนไปแปลงมูลหนี้เดิม เป็นไปได้ ไม่มีมูลหนี้เดิมคุณจะไปเปลี่ยนมันได้ไงคุณจะแปลงได้ไงไม่บายถูกไหม ศาลฎีกาก็บอกว่าในกรณีของจอจานกับลอลิงนั้นมันเป็นสัญญาเช่า เมื่อยังไม่มีการกระทำความผิดตามสัญญาประกันตัวผู้ต้องหาอย่างใดเลย มันจึงยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับจอจาน มันจึงไม่มีมูลหนี้เดิม ที่จอจานกับลอลิงนั้นมาจะแปลงเป็นมูลหนี้ใหม่จะแปลงหนี้กัน ให้เป็นสัญญากู้ มันไม่มี เมื่อมันไม่มีสัญญากู้ ก็แสดงว่ามันไม่มีเจ้าหนี้ ไม่มีลูกหนี้ในสัญญากู้ แล้วมันจะมีผู้ค้ำประกันได้อย่างไรในเมื่อมันไม่มีมูลหนี้ประธานไงถูกไหม มันต้องมีเจ้าหนี้มันต้องมีลูกหนี้ในมูลหนี้ประธานเดิมอยู่ จึงจะมีผู้ค้ำประกันในมูลหนี้ที่เราเรียกว่า มูลหนี้อันเป็นหนี้อุปกรณ์ ตามตัวอย่าง ย้ำอีกครั้งหนึ่งจอจานกับลอลิงเขาทำสัญญาเช่ากันทรัพย์ที่เช่าคือโฉนดเอาไปประกันตัวผู้ต้องหานั่นคือสัญญาของเขา ในขณะที่ลอลิงนำโฉนดไปประกันตัวกอไก่ผู้ต้องหานั้นมันยังไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเลย กับจอจาน กับสัญญาเช่า เพราะฉะนั้นมูลหนี้ระหว่างจอจานกับลอลิงมันยังไม่เกิดขึ้น อยู่ๆคุณบอกว่าคุณจะมาทำสัญญา ให้แปลง แปลงให้เป็นสัญญา ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นแปลงให้เป็นสัญญากู้ระหว่างจอจานกับลอลิงแล้วให้เพื่อนของลอลิงญาติของลอลิงมาทำสัญญาค้ำประกัน มันไม่มีหนี้ประธานเดิมในสัญญากู้นะไม่ได้พูดถึงสัญญาเช่านะในสัญญากู้มันไม่มีเจ้าหนี้มันไม่มีลูกหนี้ทำไมไม่มีเพราะ สัญญากู้คุณมีเจตนาจะแปลงมาจากสัญญาอีกฉบับหนึ่ง ในเมื่อมันไม่มีมูลหนี้ที่เป็นมูลหนี้เดิมอยู่คุณจะมาแปลงเป็นสัญญากู้ไม่ได้ เท่ากับไม่มี พอไม่มีสัญญากู้คุณจะไปประกัน จะไปค้ำประกันได้ไงถูกไหม มันก็ไม่มีสัญญาค้ำประกันสิใช่ เพราะฉะนั้นคดีนี้ ไอ้จอจานมันจะฟ้อง บังคับให้ลอลิงชำระเงินกู้ตามสัญญากู้ไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจะไปฟ้องผู้ค้ำประกัน ก็ไม่ได้ ชัดเจนว่า ทำไมฟ้องไม่ได้คุณก็บอกอ้าว ไม่มีสัญญาที่เรียกว่ามูลหนี้ประธานมันจะมีตัวเจ้าหนี้ผู้ค้ำประกันทำสัญญากับใครอ่ะ ผู้ค้ำประกันจะไปผูกพันกับใครเพราะกฎหมายตามมาตราหกร้อยแปดสิบบอกว่า บุคคลภายนอกผูกพันกับเจ้าหนี้ เพื่อนของลอลิงเป็นบุคคลภายนอก เขามาผูกพันกับจอจานแต่จอจานไม่ใช่เจ้าหนี้ เมื่อจอจานไม่ใช่เจ้าหนี้ มันก็ไม่เป็นสัญญาค้ำประกันถูกไหมอ่าอันนี้เข้าใจไหม อ่าคิดสักพักนะครับ ก็ถือว่าพวกเราเข้าใจแล้วแหละนะอันที่หนึ่ง สัญญาค้ำประกันลักษณะของสัญญาค้ำประกันนั้นนะลักษณะของสัญญาค้ำประกันนั้นผู้ค้ำประกันต้องเป็นบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกคนนี้ต้องผูกพันกับเจ้าหนี้ก็คือมาผูกพันกับ ตัวเจ้าหนี้ในสัญญาที่เรียกว่ามูลหนี้ประธาน ตัวอย่างของเรามันไม่มีมูลหนี้ประธานไม่มีมูลหนี้ประธานมันก็ไม่มีตัวเจ้าหนี้ไม่มีตัวลูกหนี้ใช่ แล้วมันก็จะมีสัญญาค้ำประกันไม่ได้ถูกไหม อ่านะครับ ทีนี้ครับ หนี้ประธานที่เราพูดถึงกันอยู่นั้น มันจะมีการค้ำประกันได้ มูลหนี้ประธานนั้น เมื่อเราใช้คำว่าหนี้กฎหมายใช้คำว่าหนี้ แน่นอนครับมันต้องเป็นมูลหนี้ที่เกิดขึ้นแล้วและมันจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ได้นะ จากสัญญาจากละเมิดก็ได้ที่เราพูดคุยมาตะกี้สัญญาก็สัญญาซื้อขายสัญญาเช่าทรัพย์สัญญาจ้างแรงงานสัญญาอะไรไม่ใช่สัญญาเรื่องละเมิดเรื่องอะไรก็ได้ นะครับ